นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุ มิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะประมาทฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ
ช้าๆ
สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีรังวิโส ทะเย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มโนปุพพังคมา ธัมมาติ ณ บัดนี้ อาตมภาพ จักได้รับประทานแสดง พระธรรมเทศนา ในธรรมกถา ว่าด้วย ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า เพื่อประคับประคองฉลองศรัทธา เสริมปัญญาบารมี เสริมกุศลบุญญาราศี ของพุทธบริษัทผู้ใคร่ในศีลในธรรม ณสถานที่นี้ ตามสมควรแก่เวลาสืบต่อไป ทุกวันนี้ เรามีการสอนธรรมะกันมาก เรียนธรรมะกันมาก ฟังธรรมะกันมาก แต่ด้านการปฏิบัติ ท่านเปรียบคนที่ดีแต่รู้ แต่ด้านการปฏิบัติที่ไม่ดี ซึ่งเหมือนกับการตักน้ำรดหัวเสา ซึ่งเสาเนี่ย ไม่มีวันที่จะผลิดอกออกใบได้เลย นี่เป็นเรื่องที่น่าคิด ดังนั้น อาตมภาพ จะขอให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ตั้งใจฟังและนำไปประพฤติปฏิบัติ โดยทำตนเนี่ยให้เหมือนกับต้นไม้พันธุ์ดี ซึ่งพร้อมที่จะรับน้ำรับปุ๋ยอยู่ตลอดเวลา คำว่าธรรมะ คือธรรมชาติ ทุกสิ่งเป็นธรรมชาติ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ธรรมชาติของพระพุทธเจ้า เป็นสิ่งที่เป็นเหตุเป็นผล สามารถปฏิบัติได้จริง ต้องใช้ความเพียร ความอุตสาหะ ความอดทน ในการปฏิบัติ แล้วชีวิตทุกคนเนี่ยจะดีตลอดไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคิด เราพูด เราทำ ล้วนแต่มาออกจากใจทั้งนั้น คือใจเนี่ยเป็นผู้สั่งให้ทำ ใจเป็นผู้นำ ใจเป็นผู้ก่อ ให้เกิดทุกอย่าง ดังคำที่ว่า ใจเป็นนาย กายเป็นบ่าว ใจเป็นผู้สั่งให้ทำ กายเป็นผู้ทำ เพราะใจเนี่ยทำเองไม่ได้ ได้แต่สั่งการ ส่วนกายนี่ก็คิดเองไม่ได้ ได้แต่ทำตามที่ใจสั่ง คนทำความดีเนี่ย มีการรักษาศีลให้ทานเจริญภาวนาเป็นต้น ก็เพราะใจเนี่ยสั่ง ใจที่เป็นกุศล สั่งให้ทำความดี ดังที่กล่าวมาแล้วเนี่ย กายก็ทำที่ใจสั่งทั้งนั้น ผลที่ดีมันก็จะเกิดตามขึ้นมา ผู้ที่ได้รับความสุขความเจริญ อันเป็นผลจากความดี ก็คือตัวเรานี่เอง คนทั้งหลายที่ทำบาปเช่นฆ่ากันลักขโมย ผิดลูกผิดเมียผู้อื่นเป็นต้น ก็ใจนี่แหละเป็นตัวสั่ง ใจที่เป็นอกุศล ทำให้คนทำแต่สิ่งที่ไม่ดี ผลที่ตามมาก็คือทำให้เดือดร้อน ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนนี่ก็คือตัวเราเองอีกนั่นแหละ ดังนั้นท่านจึงกล่าวว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า ทั้งกุศลธรรมและอกุศลธรรม ล้วนเป็นหัวหน้า ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน ธรรมทั้งหลายสืบสานจากใจนี้ คิดดีงามทำดีมีสุขี คิดร้ายมีแต่นี่ความทุกข์ทน ใจสงบใจเย็นเห็นธรรมแท้ ใจเข้มแข็งไม่แพ้ต่อทุกผล ใจเมตตาอารีมีกมล ใจอดทน ทำตนพบทางธรรม คนเราถ้าเราทำดีแล้วเราก็จะพบแต่สิ่งที่ดี ใครทำไม่ดีคิดไม่ดีก็จะได้สิ่งที่ไม่ดี ดังนิทานเรื่องชายตัดไม้ มีอยู่วันหนึ่งชายตัดไม้ได้เดินทางเข้าไปในป่าไปตัดไม้ที่ริมบึง ขณะที่ตัดอยู่นั้น ขวานเนี่ย ได้ล่วงลงไปในบึง เขาก็นั่งเศร้าโศกเสียใจ ว่าขวานเขาตกลงไปในบึง ในที่นั้นมีเทพารักษ์อยู่ ก็เกิดสงสาร จึงปรากฏกายขึ้น ลงไปงมเอาขวาน งมครั้งแรก ได้ขวานทองคำ ก็เอามาส่งให้กับชายตัดไม้ ชายตัดไม้เห็นว่า ไม่ใช่เป็นขวานของตนก็จึงตอบกับเทพารักษ์ไปว่า ขวานอันนี้ไม่ใช่ของกระผมขอรับ เทพารักษ์ก็ไปงมเป็นครั้งที่สอง ก็เอาขวานเงินมาให้อ้าวนี่ขวานของเองเองเอาไป ชายคนตัดไม้ ก็บอกอีกว่า อันนี้ ไม่ใช่ขวานของผมขอรับ พอครั้งที่สามเทพารักษ์ก็งมมาให้อีก เป็นขวานที่คล่ำเครอะ ส่งไปให้กับ ชายตัดไม้ ชายตัดไม้เห็นขวานอันคล่ำเคอะของตัวเองรู้สึกปลาบปลื้มดีใจจึงตอบกับเทพารักษ์ไปว่า ขวานอันนี้เป็นของกระผมขอรับ เทพารักษ์เห็นและก็ชื่นชมในความซื่อสัตย์ของชายตัดไม้ เทพารักษ์จึงมอบขวานทองคำและขวานเงินให้ พอชายตัดไม้กลับบ้านไป เพื่อนเพื่อนรู้ก็เกิดนึกถึงความอิจฉาริษยา ก็จึง แกล้งไปตัดไม้ที่บึงนั้นและทำขวานหล่น เทพารักษ์ก็ปรากฏกายขึ้น ไปงมขวานมาให้ พอหยิบเอาขวาน ทองคำขึ้นมาให้ ชายคนที่เป็นเพื่อนกับชายคนตัดไม้คนแรก บอกว่าอันเนี้ยขวานของกระผมขอรับ เทพรักษ์ เห็นว่าชายผู้นี้เนี่ยเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์เป็นคนที่พูดปดมดเท็จ ก็จึงหายตัวไป ทำให้ชาย คนที่สอง ไม่ได้คืนกระทั่ง ขวานของตัวเองและก็ขวานทองคำ นี่แหละสาธุชนทั้งหลาย คนเราเนี่ย ถ้าใจคิดอะไร นะแต่เรา ไม่คิดก่อนนะ เราทำเราก็จะได้รับความทุกข์แต่คนที่คิดนะก็จะได้รับความสุข นะดังคำที่ว่า มโนปุพังขมาธรรมา ใจเป็นหัวหน้าในการฟังธรรมนี้ ถ้าใจตดต่อพระบาลี ฟังธรรมด้วยดีย่อมเกิดปัญญา ถ้าปัญญาเกิดประเสริฐยิ่งนัก จะได้รู้จักในกองสังขาร เพราะปวงเราท่านที่พันเกิดมาเป็นหญิงไม่ว่าเป็นชายก็ตาม กายเกิดก่อนแก่ก็มันไม่แน่ตรงไหน เกิดแก่เจ็บตายทุกผู้ทุกนาม ต้องใช้ปัญญาเอามาช่วยค้ำ สังขารธรรมมันเสื่อมสิ้นไป นี่แหละ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย คนที่มีธรรม ที่เราปฏิบัติกันที่เรามากันในวันนี้ เราก็จะได้รับแต่ความดีนะเราได้ทำตามที่ใจที่สั่งสมตังนิเขปบทที่ยกขึ้นเป็นเบื้องต้นว่า มโนปุพังขมา ธรรมา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า เทศนาปริโยสาเน ในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ อาตมภาพ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย ซึ่งประกอบไปด้วย คุณพระพุทธคุณพระธรรมจงคุณพระสงฆ์ จงอำนวยอวยชัยให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับคำพรดังคำที่ว่า ยะถาสัพพีวาริวหา โยมปรารถนาสิ่งพึงประสงค์ เหมือนดังจันเพ็ญเด่นดวงเต็มวง เหมือนน้ำเปี่ยมทรงสองฝั่งคงคา เหมือนแก้วมณีที่เนรมิต บันดาลศักดิ์สิทธิ์สมปรารถนา ราบยศสรรเสริญสุขเพลินอุรา อาโรคยาโรคาหมดไป คิดสิ่งใดที่ชอบที่ประกอบไปด้วยธรรม ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกประการ ดังรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในธรรมกถา ก็พอสมควรแก่เวลา จงสมมุติลุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการระชนี้ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปะทิตังตุมังคิปะเมวะสมิจจตุ สพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนสีริสะ นิจจังวุตาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวโนสุขังพระรัง
สา